มาเบิ่งหลักที่สามครับ ของเช้ามื้อนี้วันนี้ หลักแรกบ่มีนกมาสู้หลักสองนกมาสู้แล้วก็จึงตื่นกล้อง เดินหนีไป แต่ได้ยินเสียงนกขันทางนี้ที่สามครับ เป็นจั่งใด แปดโมงครึ่งแล้ว น่าจะเป็นหลักสุดท้ายแล้วไปลุก ย่าง นกเสียงน้อยตัวนึงขันอยู่นี่ เกตเอา มีวิชาให้ใส่หมดวัน พาเมื่อได้บัด คือเสียบ่เข้า อ่ะเดี๋ยวคำแพง เกยบ่วงถอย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  เอาเอาเอา นกปลาตีแต่ไรปีมาแล้วครับ นกปลาตีแต่ไรปีมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ จับใส่ครับ จับตั้งหัว <coughs> นกปลามาครับ นี่ครับ นกปลาครับขันตั้งหัวนี่ครับ นี่ครับ นกปลามาแล้วครับ ปลามาแล้วครับ ตัวนี้หาวครับตัวนี้หาวสีลุงนะ นี่ครับ นกต่อขันขึ้นตีแต่ละปีกเลยครับ ตอนนี้มาเทียบทั้งหัวแล้ว นกต่อกำลังดึงนะ เสียงหน่อยๆคมๆกัดๆครับ นี่ครับ ครับ ขยับแล้วครับนกป่าขยับมาใกล้แล้วครับ นกต่อเห็นแล้วครับ นกต่อเห็นแล้วครับ นกป่านี่ก็น่าสิ ส่องหน้าส่องหลังครับเลี้ยวหาอยู่ครับตอนนี้ งกเงียกงกเงียกแล้วครับเลี้ยวหานกต่อครับ นกต่อนี่เห็นแล้วครับตอนนี้ อยู่ใกล้ๆนี่ครับบังก็บังต้นเขาครับ นกเขานี่อยู่เคียมๆป่าเขาครับ นกต่อ บินมาสองตัวครับคู่หนึ่งครับ โอ้ นกต่อนี่บังต้นเขาครับตอนนี้นกป่าบ่เห็นครับ เงียบแล้วก็เรียก เงียบ เงียกหน้าเงียกหลังนะครับโอ้ยเว้าบ่ถูกตื่นเต้น ใกล้ๆเลยครับคนนั่งเบิ่ง นั่งอยู่ข้างนกต่อนี่ นกป่าก็ขันอยู่นี่ต่อหน้านี่ครับ เอาละครับนกป่าเลี้ยวหาแล้วครับ ลักษณะนกเขาคู่แบบนี้อยู่เดี่ยวๆแบบนี้หาวแน่นอนครับ ตัวแม่นี่บินไปบินมาครับ ตัวนี้ขันแล้วก็เลี้ยวหาครับ นกต่อก็ทำหน้าที่ต่อไปครับเงียบเงียบเงียบเลย นกป่านี่สนใจครับเลี้ยวหาอยู่ครับ เลี้ยวหานกต่ออยู่ครับยังบ่เห็นครับ บังต้นเขาครับ มาแล้วครับมาแบบนี้บ่พลาดแน่นอนครับ แบบนี้เห็นเต็มสองตาครับ บินมาจับเห็นเต็มสองตาครับ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ โอ้สมเพิ่นหาวครับ ย่างใส่เลยครับ ปิดเลยบ่ครับ อยู่ครับ อยู่ไป ไปเอาครับบัด ใช้เวลาบ่เกินห้านาทีครับ บ่เกินห้านาทีครับตัวนี้ สมเพิ่นหาวครับเต็มคอครับ โอ้ย ครับ พันนกตัว ยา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  สมหาวครับเสียงดีตัวนี้ มึงมึง ติดใส่ละเท้า โอ้ยสบายแบบนั้น เออ เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวไปเอากล่องก่อน เต็มคอครับหอดน้อยมีหอดน้อย ถอดลักกันครับ ฉันไปบ่หอดกล่อง ประมาณนี้อึ๊บ ยับกล้องมานี่บ่นี่ อึ๊บ เบิ่งน้ำกันครับโตตุน อือบ่น่าจะเกินห้านาทีครับตัวนี้ ส่งเพิ่นหาครับได้ยินไป ยับสามลักครับลักที่สามตุนนี้แล้วอ่ะ แม่นอีหลีครับเอาเบิ่งน้ำกันครับ เอาลูก นี่หลุด เกือบตัวนี้ ก็เหี้ยงดีสิ ว้าย เจ็บ อ่ะ ให้รางวัลครับ คนเก่งครับ รับรางวัล เอา โอ้เสียงดีตัวนี้ นกเสียงดีเลยตัวนี้ นี่ครับนกหาวมันเป็นอย่างนี้ครับวัวเนี่ย ได้ยินเสียงนกต่อคันตีตะไลฟังเลยครับเจิดมาเลย คือแล้วไปจับต้นพุ่น ตีตะไลมาจับต้นยูคานี่ มาจับต้นนี้ต้นนี้สี่ต้นครับนำหานกต่อจนพอครับนี่มันหาวครับ อันตัวลักที่สองอันโอ้ย เป่ากันอยู่เป็นชั่วโมงครับ ขันอยู่นั่นเป็นชั่วโมงกับว่าลง ลงมาตื่นกล่องนี้ครับ เสียเวลาจิมือเสือ ไปครับเมื่อตอนนี้เวลา แปดโมงสามสิบเก้าครับผม ครับผมกลับบ้านครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ เจ็บตื่นยังบนนี้ครับเสด็จออกครับตื่นครับ มีแนวตื่นครับเสด็จออกครับ